พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมกิจการของอัครทูตบทที่ 22 นี่แน่ พี่น้องและท่านผู้อาวุโสทั้งหลาย บัดนี้ขอฟังข้าพเจ้าแก้คดีต่อหน้าท่าน เมื่อเขาทั้งหลายได้ยินท่านพูดภาษาฮิบรู เขาก็ยิ่งนิ่งเงียบกว่าเก่า เปาโลจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นยิว เกิดในเมืองทาร์ซัส แคว้นซิลิเซีย แต่เติบโตขึ้นในเมืองนี้ เป็นศิษย์ของอาจารย์กามาลิเอล และได้รับการอบรมอย่างเคร่งครัด ตามธรรมบัญญัติของบรรพบุรุษของเรา จึงมีความกระตือรือร้นเพื่อพระเจ้า เช่นเดียวกับพวกท่านในเวลานี้ ข้าพเจ้าข่มเหงคนทั้งหลายที่ถือทางนี้จนถึงตาย ทั้งยังจับพวกผู้ชายและผู้หญิงขังไว้ในคุก ตามที่มหาปุโรหิตกับสภาผู้อาวุโสสามารถเป็นพยานให้ข้าพเจ้าได้ เพราะข้าพเจ้าเป็นผู้ถือหนังสือจากเขาทั้งหลาย ไปถึงพวกพี่น้องที่เมืองดามัสกัส และข้าพเจ้าเดินทางไปที่นั่น เพื่อจับพวกที่อยู่ในเมืองนั้น มัดมารับโทษที่กรุงเยรูซาเล็ม เปาโลเล่าเรื่องการกลับใจของตน และเมื่อข้าพเจ้ากำลังเดินทางไปใกล้จะถึงเมืองดามัสกัส ในเวลาประมาณเที่ยง ทันใดนั้นมีแสงสว่างจ้าจากฟ้าส่องรอบข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงล้มลงบนดิน และได้ยินพระสุรเสียงตรัสกับข้าพเจ้าว่า ซาโล ซาโลเอ๋ย เจ้าข่มเหงเราทำไม ข้าพเจ้าจึงทูลตอบว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์เป็นใคร พระองค์จึงตรัสกับข้าพเจ้าว่า เราคือเยซูชาวนาซาเรต ซึ่งเจ้าข่มเหงนั้น คนทั้งหลายที่อยู่กับข้าพเจ้าเห็นแสงสว่าง แต่ไม่ได้ยินพระสุรเสียงที่ตรัสกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงทูลถามว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าจะต้องทำประการใด พระองค์จึงตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงลุกขึ้นเข้าไปในเมืองดามัสกัส ที่นั่นเขาจะบอกเจ้าให้รู้ทุกสิ่งที่กำหนดให้เจ้าทำ เมื่อข้าพเจ้ามองอะไรไม่เห็นเพราะความสว่างจ้าของแสงนั้น พวกที่มากับข้าพเจ้าจึงจูงมือข้าพเจ้า พาเข้าไปในเมืองดามัสกัส มีคนหนึ่งชื่ออานาเนีย เขาเป็นคนถือธรรมบัญญัติเคร่งครัด และมีชื่อเสียงดีในหมู่คนยิวที่อยู่ที่นั่น เขามาหาข้าพเจ้า และมายืนใกล้ๆกล่าวว่า พี่เซาโลเอ๋ย จงมองเห็นได้อีกเถิด และทันใดนั้น ข้าพเจ้าก็มองเห็น และข้าพเจ้าเห็นท่าน ท่านจึงกล่าวว่า พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเราทรงเลือกท่านเพื่อให้รู้จักพระทัยของพระองค์ ให้ท่านเห็นพระองค์ผู้ชอบธรรม และได้ยินพระสุรเสียงจากพระโอษฐ์ของพระองค์ เพราะว่าท่านจะเป็นสักขีพยานของพระองค์ ต่อคนทั้งปวงในสิ่งที่ท่านได้เห็นและได้ยินนั้น บัดนี้ท่านจะชักช้ารออยู่ทำไม จงลุกขึ้นรับบัพติศมา รับการชำระบาปของท่าน โดยร้องทูลออกพระนามของพระองค์ พระเจ้าทรงใช้เปาโลไปหาคนต่างชาติ เมื่อข้าพเจ้ากลับมายังกรุงเยรูซาเล็ม และขณะกำลังอธิษฐานอยู่ในพระวิหาร ก็เข้าสู่ภวังค์ ข้าพเจ้าเห็นพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงรีบออกไปจากกรุงเยรูซาเล็มโดยเร็ว เพราะพวกเขาจะไม่รับคำพยานของเจ้าเกี่ยวกับเรา ข้าพเจ้าจึงทูลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า คนเหล่านั้นทราบดีว่า ข้าพระองค์จับคนทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์ตามธรรมศาลาไปขังคุกและเฆี่ยนตี และเมื่อเขาทำให้สเทเฟน สักขีพยานของพระองค์ต้องหลั่งเลือด ข้าพระองค์ก็ยืนอยู่ใกล้ และเห็นชอบกับการกระทำนั้น ทั้งยังเฝ้าเสื้อผ้าให้กับพวกที่ฆ่าเขา แล้วพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงไปเถิด เราจะใช้เจ้าไปไกล ไปหาบรรดาคนต่างชาติ เปาโลกับนายพันชาวโรมัน พวกเขาฟังเปาโลกล่าวมาถึงตอนนี้ ก็ร้องเสียงดังว่า คนแบบนี้อยู่หนักแผ่นดิน มันไม่ควรมีชีวิตอยู่ ขณะที่เขาทั้งหลายกำลังโห่ร้อง โยนเสื้อผ้าลง และเอาผงคลีดินซัดขึ้นไปในอากาศ นายพันสั่งให้พาเปาโลเข้าไปในกรมทหาร และสั่งให้ไต่สวนโดยการเฆี่ยน เพื่อจะรู้ว่าพวกเขาร้องปรักปรำท่านเพราะเหตุใด เมื่อพวกเขาเอาเชือกหนังมัดเปาโล ท่านจึงถามนายร้อย ซึ่งยืนอยู่ที่นั่นว่า การเฆี่ยนคนสัญชาติโรมันก่อนตัดสินโทษนั้นถูกต้องตามกฎหมายหรือ เมื่อนายร้อยได้ยินจึงไปบอกนายพันว่า ท่านกำลังจะทำอะไร คนนั้นถือสัญชาติโรมัน นายพันจึงไปหาเปาโลถามว่า เจ้าถือสัญชาติโรมันหรือ จงบอกข้าสิ เปาโลตอบว่าใช่แล้ว นายพันจึงกล่าวว่า ข้าต้องเสียเงินมากมาย กว่าจะได้สัญชาตินี้มา เปาโลจึงตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นคนสัญชาติโรมันโดยกำเนิด พวกที่กำลังจะไต่สวนเปาโลจึงผละจากท่านไปทันที และเมื่อนายพันทราบว่า เปาโลเป็นคนสัญชาติโรมันก็ตกใจกลัว เพราะได้มัดท่านไว้ เปาโลต่อหน้าสภายิว วันรุ่งขึ้น นายพันอยากรู้ว่าพวกยิวกล่าวหาเปาโลเรื่องอะไร จึงปล่อยตัวเปาโล และสั่งให้พวกหัวหน้าปุโรหิตกับบรรดาสมาชิกสภาประชุมกัน แล้วพาเปาโลลงไปให้ยืนอยู่หน้าที่ประชุม